มาไกลมาก ไหทองคำเผยภาพยูกิ เพ็ญผกาขีดกลางลำไยร่วมเฟรมหลายปีก่อนเข้าค่าย นอกจากการสนับสนุนจากค่ายในการทำงานหลากหลายแล้วการเข้าสู่ชายคาค่ายไหทองคำของยูกิ เพ็ญผกาทำให้หลายคนจับตาเรื่องอนาคตของเธอในการร่วมงานกับลำไยไหทองคำสุพรรษาเวทกามาและก่อนที่แฟนๆจะได้เห็นการร่วมงานทางค่ายก็ได้นำรูปในวันวาน โดยงานนี้ทางค่ายไหทองคำได้โพสต์ภาพในอดีตของลำไยไหทองคำและยูกิ เพ็ญผกาพร้อมแคปชั่นวาดเบอร์และแล้วสองซุปตาก็ได้มาอยู่ร่วมชายคาหลังเดียวกันอบอุ่นเก่งเล็กและเก่งใหญ่ไหทองคำลำไยยูกิ อี ซึ่งหลังจากที่ลงภาพไปก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์พูดถึงความน่ารักของทั้งสองและการเติบโตของค่ายไหทองคำและมีหลายๆคนที่เข้ามาคอมเมนต์เชียร์ให้ทั้งสองมีผลงานด้วยกัน สำหรับยูกิ เพ็ญผกาเป็นหมอลำลูกครึ่งญี่ปุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างสูงโดยนอกจากงานกระบวงหมอลำเธอก็ร่วมทำเพลงกับศิลปินรุ่นพี่จิโนตราภูลาภในเพลงใจสั่งมาหรือว่าเขาทิ้งและอีกหลายซิงเกิลด้วย